วันชิวๆกับอากาศหนาวๆในประเทศไทย ออกไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่า
อย่าได้เดินออกไปนะลูก อย่าหาว่าพ่อไม่เตือน
โอ้ยไร้สาระนะพ่ออากาศก็เย็นจะตาย เดี๋ยวออกไปสูดอากาศเบาๆวิวสวยๆให้ยื่นมือออกไปสัมผัสกับแดดอ่อนๆเออแดดอ่อนๆบ้านมึงดิ
จอนนี่ไปซื้อไข่ให้แม่หน่อยลูก
โอเคครับแม่ เดี๋ยวผมไปซื้อให้
ก่อนจ่ายเงินอย่าลืมดูนะว่าไข่ใหญ่หรือเปล่า สวยหรือเปล่า
ร้านไข่ร้านไข่อันไหนร้านไข่นี่โอ้นี่ไงร้านไข่ อ่า พ่อค้าครับผมเอาไข่ถาดหนึ่งครับเลือถาดหนึ่งนะอ่าก่อนที่ผมจะจ่ายเงินผมขอดูไข่พ่อค้าก่อนได้ไหมครับ อืม เออไข่เหี่ยวเกินไปแม่ผมคงไม่เอาอ่ะโอ้ยอย่าบีบแรงดิ ไอ้เปียกน้องคนนี้เหรอที่มึงชอบ
ใช่คนนี้แหละที่กูชอบทั้งใจเลย มึงว่ากูจะจีบเขาติดปะ
ว่ามึงหมดหวังแล้วแหละมึงเลิกฝันไปเถอะ
แล้วมึงคิดว่าน้องเขาชอบอะไรวะ
ไม่รู้สิผู้หญิงก็อาจจะชอบเล่น TikTok twerk เต้นโชว์อะไรประมาณนั้นแหละ
เฮ้ย เจ๋ง
เฮ้ยไปไปไปเอา มึงไปไหนอ่ะ
น้องจอยครับโอ้ ชอบไหมครับชอบไหมครับ สงสัยเขาไม่ชอบ twerk ว่ะเพื่อน
มึงเอ๋ออะไรเนี่ยกูว่าเออเขาอาจจะชอบ twerk นะแต่เขาไม่ชอบมึงอ่ะอืมน้ำเปล่าอยู่ไหนเนี่ยโอ้นี่ไงอึ๊บ ไม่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 โย อืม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  ผมซื้อแก้วเปล่าใบหนึ่งครับ
เอาโหลหนึ่งจ้ะ
แต่ผมทำแตกใบเดียวเองนะแม่
เอาโหลหนึ่งได้ยินไหมจ๊ะ
ไม่ได้ยินหรือไงว่าเอาหนึ่งโหล โกนหนวดบนเสร็จต่อไปก็เป็นหนวดมังกร โลกนี้มันเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ยขายไข่ข้างนึงได้ตั้งเป็นล้านๆใครมันจะไปตัดไข่ตัวเองขายและอีกอย่างใครมันจะมาซื้อไข่คนอื่นไปใช้วะ แต่ว่าลองสักข้างนึงคงไม่เสียหายหรอกมั้งนี่พี่ผมเอาไอ้คันส้มคันนั้นคันนึงอะ แต่ว่าจ่ายเป็นไข่ผมข้างนึงแทนได้ไหม
อู้ไข่ข้างหนึ่งของน้องมันขึ้นขี้กากอ่ะมันต้องเอาสองข้างเลย
พ่อ
ไอ้จอนนี่ไปเอารถไข่มาใช้เนี่ย
ชาตินี้พ่อไม่ได้อุ้มหลานแล้วนะ
ทำไมอ่ะ